สวัสดีครับสมาชิกผู้ติดตามทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่
สะพานหินครับ
ชะอำ สะพานหิน ปลายเนี่ยจะเป็น อนุสาวรีย์ปลาหมึก นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ชะอำแล้วนะครับ สุดนู่นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ปลาหมึก อันนี้ก็จะเป็นเรือไต๋รามนะครับไต๋รามที่เราจะลงกัน ครับ เรือลำใหญ่มาก
พี่จอดท่านี้ได้ใช่ไหม
ก็ ขับรถมาจากกรุงเทพครับ แล้วก็จอดรถเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมอไซค์เขาออกหมดเดี๋ยว
จอดตรงนี้ได้เลย
ต่อใช่ไหม
จอดตรงนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะเอามอไซค์ออก
เราก็ ขึ้นเรือตรงนี้เลย ตรงที่จอดรถเลยนะครับ ที่เช่าจอดเราไม่ต้องจอด ไม่ต้องเสียค่าเช่าจอด
อ๋อ
อ่ะมาดูผลงานอีกรอบนึงโอ้โห ใหญ่มาก
นี่
ใหญ่มากครับ
เปีย เบา
นี่ผลงานที่น้าเขาเอาขึ้นมาจากทะเล ครับ ต่อไปก็จะเป็นทีมของเรา นะ จะได้แบบเขาหรือเปล่า ขอ สักตัว นะ ปุ๊กปุ๊กสักตัวนึง
หั่น10 ท่อนเลยเว้ย
หั่น10 ท่อนแล้วก็ดองเค็ม เป็นอินทรีเค็ม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรือกัน เดี๋ยวผมรีวิวเรือให้ก่อน เดี๋ยวผม กลับมาตามรีวิวเรือให้อีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ขออนุญาตขึ้นเรือก่อน เรือเพิ่งจะออกครับ หมดไป2กลมแล้ว
ยังเดียวกันดิใจเย็น
อันนี้ก็เวลา 17 นาฬิกา 5 โมงพอดี 5:10 เพราะเรา ออกมา 5 โมงขนของก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีแพ็คของขนของรอน้ำแข็ง นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องห้องสายรามนะครับ สายราม วันนี้คิดว่าน้ำสวยไหมครับ
น้ำสวยพี่แต่ปลาได้เปล่าไม่รู้
ได้เปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า เห็นว่าได้นะมัน ได้ดิ อันนี้ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำมันยังไม่มีใครอยู่ นี่เป็นทั้ง ท้ายเรือนะครับ ท้ายเรือ ก็มีที่ปักคัน ปักกันครบหมดแล้วครับ น้ำก็เนี่ยครับสีนี้ครับ ปลากินดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า อยากได้อินทรีย์ ก็เป็นแนวหินกันคลื่นนะครับ ตรง อนุสาวรีย์ปลาหมึก ไกลๆนู่นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ปลาหมึกนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องครัว มีกระทะนะครับ ส่วนของ ห้องครัว ถัดไปก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่แล้วก็ จับจองที่กันนะครับใครเมาคลื่นหรือว่าเมาเหล้าอะไรก็ตอนกลางคืนก็มาพักผ่อนได้มานอนได้มี2ชั้น ชั้นบนกับชั้นล่าง ไปแนวหินกันคลื่นนะครับก็จะมี นักตกปลาอยู่ ทุกวันตอนเย็นที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัน จะเป็นอนุสาวรีย์ปลาหมึก นะครับ ยามเย็นมาพักผ่อนได้นะครับที่หาดชะอำ เรือค่อนข้างที่จะกว้างมาก นะครับ กว้างมากอันนี้เรามา10คนนะ รวมทีมไต่ก็อีกประมาณ12คน ไม่แน่ใจเดี๋ยวนับกันอีกที ที่นอนมี2ชั้นนะครับ
มาแต่ละชุดตึงๆอย่างนั้นกันทั้งนั้นเลยโอ้
หมายแรกเราก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ1ชั่วโมง ประมาณ1ชั่วโมงนะครับหมายแรก ไปตกหมึกกันก่อนหาเหยื่อ ทีมประกอบคันก็เร่งประกอบคันนะครับ บรรยากาศหัวเรือ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบ คันก่อนนะเดี๋ยวหมายแรกเราต้องไปตกหมึกก่อน ประมาณนี้ครับ อากาศ ไม่เย็นมากครับอากาศกำลังเย็น มีลมเอื่อยๆลมเบาครับวันนี้ ดูจากคลื่นแล้ว ลมเบาน่าจะมีตัวแหละ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยครับ ทีมสด
ช่อนทะเล
ประเดิมเลยใครจะประเดิม ใครจะประเดิมตอนแรก
หมายช่อนทะเลใช่ไหม
หมายช่อนทะเล หมายช่อนทะเลหนวดยุบยับเลย หนวดยุบยับเลย
นี่เราก็ถึง
ช่อนทะเลหนวดยุบยับเลย
หมายหมึกกันแล้วนะครับ เดินทางกันมา1 ชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมงครึ่ง
ตัวแรก ใครได้ตัวแรกแอดให้เท่าไหร่ครับ แอดได้เท่าไหร่ แอดได้เท่าไหร่
ต้องถามสปอนเซอร์
ตัวแรกแอดให้เท่าไหร่
ต้องถามสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์หลักพี่ทีม
ใจเย็น
ใจเย็น
อะไรนะตัวแรกมีเดิมพันด้วยเหรอ
โอ้ ตัวแรกใจไม่ถึงเลยต้องถามแอดอ่ะแอดอ่ะเจ้าของ
ใครเดิมพันกับกู
โอ้แอดใจไม่ถึงเลยอ่ะ
เรา
กูไม่ใช่แอดอะไร ไม่รู้ใครเจ้าของช่องอ่ะแอดไว้ก่อนอ่ะ ตัวแรกเท่าไหร่ตัวแรกเท่าไหร่
มีแบ่งแคมซ้ายแคมขวาเลยดีกว่าวันนี้
อันนี้ก็ ยังไม่ มืดนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นก็ ถือว่าสว่างอยู่นะ มองเห็น แสงอาทิตย์อยู่
สายสุดท้ายของวัน
เป็นแสงสุดท้ายนะครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้วแต่บรรยากาศต้องบอกว่า โอ้โหชะอำนี่แบบ สวยงามสวยงามมากๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศท้ายเรือ เรือเนี่ยมา ตอนแรกผมคิดว่ามีควันเยอะนะ ก็เมาควันแต่ก็ เครื่องก็เงียบ นะครับแล้วก็เนี่ยตัวเครื่องอยู่ทาง ด้านท้ายแล้วก็ไม่มีควันนะครับตอนแรกก็คิดว่ามีควันเยอะ กลัวจะเมาควันกันแต่ว่า ไม่มีควันเลย ถือว่า โอเคเลย ลมก็ไม่ได้แรงมากครับวันนี้ น้ำก็ไม่ได้แรงไม่มีคลื่นหัวแตกหรือว่าหัวงอก ถ้ามีคลื่นหัวแตกเนี่ยก็คือ ลมมันจะแรงนะครับก็ไม่มีอะไร
ถ้าตัวใหญ่ไม่พอลูก
วันนี้ อากาศดีมาก บรรยากาศที่แบบ กินเหล้าก็เพลินแล้วก็
ไม่ถ้าพี่ตีไม่พอไงลูกละร้อย
จ้า
ตกปลาก็
ลงบินไว้ก่อนแล้วกัน
อร่อย
จะเอามาทำอะไร
ไปพี่ตีพี่ตี
เอาเล่นเหรอ
เขาใช้ QR code กันแล้วมึงอย่ามา
เอาละ
นี่เลยเหรอ สลิงเลยเหรอ
ตกหมึกก็จะเป็นใช้โยตัวนี้นะครับ
ปุ้มปุ้ย
โยปุ้มปุ้ย
ตาปลายิ้ม
ปุ้มปุ้ยซื้อจากที่ไหนครับเซเว่น
ตีต่อยังชายหาเจอเปล่า
เซเว่นซื้อได้ไหม
อันนี้
ว่าน้ำมันแรงนะ
ในซอสมะเขือเทศ
สั่งได้ทาง Shopee นะครับ
รู้จัก
กับ Lazada
คุยแล้ว
โอเค
ไม่มึงเอามาอีกลูกก็ได้สองลูกก็เกี่ยวไหม
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไปตกหมึกกันตอนนี้ ถึงหมายหมึกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวตัวแรกใครจะได้
หมึกกิน
ไปดูกัน หมึกกินสีมู
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะผมชอบ เพราะผมชอบหมึกกินสีชมพู
ความรัก
เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะได้ไม้แรกนะครับ
แช่
มาแล้วครับหมึกศอกอาจารย์เบิร์ต
ไหนวาซาบิวาซาบิมาดิ
ไหนโยนไหนโยนโยนดิ
จะเดินไปไหนอ่ะจะเดินไปไหน
ตัวนี้ตัวนี้จับใส่ขวดแม่งเลย
ครับ กล้วยครับตัวแรกตอน5 ทุ่ม สมาชิก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาครับหมึกกระดองตัวน้อย
ไอ้ตะกร้าใหญ่อะเหรอ
ตะกร้าเล็กดิ
ๆมาแล้วมาแล้วอาจารย์
จ้า ที่ไทยอ่ะ เนี่ยครับผมนะครับร้อยจะพ่อมึง ด้านไง ไอ้
พี่
เจ็ดเป็ด
เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยว
พี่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 ดักพี่พี่พี่ว้าย
เหนียวอ้ำ
เมื่อกี้หมึกดำป่ะ
ผมแม่งกำแน่นเลยว่ะ ผมว่าติดต่อ
ไม่ผมไม่รู้ว่าหมึกมันกินยังไงเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เองถ้าเกิดอาการเมื่อกี้หลายรอบแล้ว
โอ้ยนี่กินที่ดึงขึ้นมาที่มันหลุดอ่ะตัวนั้นได้20 กิโล
ใช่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 เห็นด้วยเห็นด้วย
เดี๋ยว
แดกมัน
ไม่ได้อยู่ในห่วงนะ
แดกมันเลยแดกใหญ่ มีมือไหม ไม่มี
เอ้ย
หมึกปลอม
หมึกช็อตก็หมึกช็อตลงวะ
<laughs>
แจ๋ว เป็นไงบ้างครับน้ำเช้า
โอเคอยู่ครับ ดูผลประกอบการในตะกร้าเลย
ช่อนทะเล
ทำไมมันมีขวดนมติดมาด้วยอ่ะ
โอ้โห
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยแตกแล้วแตกหนึ่ง
ไม่ต้องทิ้งเบ็ดนะพี่
เอามาขี้เหม็นแน่ ขี้เหม็นขี้เหม็น
ปวดแขนไหม เฮ้ย ไงแล้ว มาถึงกูว่าขิงเลย
กูจำได้จำได้
ใจมันเลยร้อนรน ไม่ทันจะเข้าไปทักฝนเทกันนำเธอหายไป จะเจอเธอคนนี้ อีกไหม
โอ้ใหญ่กว่าเดิมเว้ย
เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน ตัวเปียกฝน เธอก็ยังสวยดี
พยายาม เองห้าปลาเปรี้ยวหายเลย
ฝนจึงเป็นใจ อย่างนี้ เธอ แบบนี้ ใจมันเลยร้อนรน
วันนี้ มื้อเช้า ใส่ จะทำอะไรครับเนี่ย
พริกแกงราดข้าวพี่
อ๋อ
ตักเสร็จละ
ยัง
แดงเลย
เพิ่งจะใส่พริกเอง
ไปเลยฟ้า
จริงเหรออะไร
หมื่นกว่าโวลต์อ่ะถามจานเลย
หมื่นโวลต์
จานเป็นช่างไฟ
จาน เอาไงดีปลาไหลไฟฟ้า
ซาซิมิ
เอาไปชาร์จไฟ
ซาซิมิ
เอาไปชาร์จไฟที่บ้านไหม
ใส่ JBL จับใส่ JBL โหอยู่ได้ทั้งวัน
แบตหมดพอดี เปลี่ยนเลย
ใช่เหรอ ใช่ปลาไหลไฟฟ้าไม่มีใครกินใช่เหรอปล่อยไป
เอาใส่นี่เดี๋ยวผมไปทิ้งให้
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะไฟดูดระวัง
เอามาเลยยกใส่ดีเลย เอายกมา ปลามีพิษ
มีแต่ผู้คนก็เหมือนดังคนไม่รู้จัก
เจ้า นี่ปล่อยไป
เฮ้ย
สนุกสนุกสนุก
เอามิเตอร์วัดไฟไหม อยากรู้ว่ากี่โวลต์
ไปแล้วมา เนี่ยใส่ถุงกลับไปก่อน ไม่อยากไปวัดที่บ้านไง
ตัวลอยเลยเนี่ย
มากินมากินมากิน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหดูเอวแต่ละคนดู
เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ยหลุดเว้ยโอ้โห
อ้าวไต
ครับผม
รามวันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
นี่ซาซิมิปลาช่อนที่แล้วก็ แกงกะทิ ปลาสาก
โอ้โห ดูดิน่ากินน่ะ วันนี้ได้กินซาซิมิ ฝั่งซ้ายนี่
จะกินไอ้นี่
อันนี้ซาซิมิ ช่อนทะเล
ไอ้เงี้ยว
ฮะ
พี่จะกินไอ้เงี้ยว
เงี้ยว
นี่ไงพี่
ไอ้เงี้ยวเป็นไงครับ
เดี๋ยวไปเล่าให้มันโมนเดียวเอาลูกอันนี้อ่ะปลาไหลอ่ะ
พี่ชอบเป็นปลาไหลปะล่ะ
ผัดเผ็ดปลาไหลปลาไหลไฟฟ้าด้วยนะ โอ้ย
เอาไงบีบผสมไปเลยไหมหรือไงหรือว่าแต้ม
ผสมเลยนะครับอาจารย์หรือแต้มก็ได้
ผสมขอเป็น
โซดาน้ำ เฮ้ยเรามีคนขับรถดีกว่า กลัวอะไรล่ะ
จัดเต็มเลย อะไรครับ
โอ้โห จานเปิดเลยดีกว่าจาน เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย อยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยวให้ อาจารย์ได้
มาเดี๋ยวผมจะดูก่อน
ลองก่อน
ว่าแม่งมีพริกหรือเปล่า
ทอดทะเล
การจัดแต่งจาน ให้ 80 คะแนนครับ
ทำไมมันเย็นๆวะ เมื่อกี้ไปเข้าฟิตเหรอ
ขออันนี้นะ
นี่เนื้อช่วงนี้มันจะดีมากเลย
ไม่ให้เร็วเร็ว ต้องทำลิ้นยาวๆเร็ว
ไหนขอดูลิ้นหน่อย
ไม่ค่อยได้นะเนี่ย นี่เขาเปิดไฟมาด้วยเหรอ
ฝั่งนี้น่าเป็น burn ตรงนี้น่าเป็นสด
ไอ้ตัวนี้เป็น burn
burn
อันนี้สด
burn เราใช้อะไรครับใช้แก๊สหรือว่าใช้ลิ้น burn ก็ใช้แก๊ส burn นะครับแก๊ส burn
ใช้แก๊สใช่ไหมไม่ใช่ลิ้น ต้องทำงั้นเลยเหรอ
สู้ลิ้น จ้าซะเหลือเกิน กินวาซาบิเก่งอย่างนี้ต้องเจอวาซาบิ
เดี๋ยวขอ อนุญาตชิมนะครับ ยังไม่เคยกินช่อนทะเลเลยขอนี่เป็นครั้งแรกเลย พี่เบิร์ต พี่เบิร์ต ยาย
มาเนี่ยอ้วนกว่า
เป็นไงบ้างครับพี่
มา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 
ได้ไหม
มามามา
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว
ไตราม
ไหนได้
ปลาไม่ได้นะแต่เราต้องกินให้อิ่ม
ปลาไม่ได้แต่เราต้องกินให้อิ่ม
ใช่พี่ตามสโลแกนปลาไม่ได้แต่เราต้องกินให้อิ่ม
อันนี้ปลาอะไรครับ ช่อนทะเล
ช่อนทะเล
อันนี้เป็นอะไรซาซิมิ
ซาซิมิ
และอันนี้ครับ
อันนี้
burn ยังไงครับ burn อย่างนี้ครับ
พี่
นั่นไง
ผมบอกว่าเราไม่ใช่คนดี
อ๋อปลา burn
พี่ลองชิมไข่มันดิไข่
อ๋อนี่ไข่ใช่เป็นไข่กุ้งใช่ไหมแต่เป็นกุ้งไทยไข่มันเลยยาวหน่อย มันไม่เป็นเม็ด
กุ้งสด
ไม่ไข่ยาวไข่ตะพวง อันนี้เขาลือกันใช่ป่ะ นี่มันชื่อพวงเพราะว่าไข่ยาว
ลือที่ใช่ตะลือที่ตกอะไรนะตกอะไรนะ ได้ข่าวไหมตะลือตกอะไรนะ
ลือตกบ้าน
อ่ะ อ้ามคุณจะกินเหรอ
ใช้เบ็ด
Whitening
พอ
ครีมดูแลผิวใต้วงแขน
ไปแล้วนะพี่
สีสังเคราะห์และสารคอลลาเจน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจ ติดต่อได้ที่หมายเลข 089
บ่อนี่เกี่ยวหมึกสายเอาปลาใหญ่
โอ้โห แล้วก็สตีวี่วันเดอร์ก็มา จะรีบไปไหนเนี่ย
ขอไอโฉมไอโฉม
เอาไซส์เท่าไหร่พี่บอกมาเลยดีกว่า
ขอ
กำลังจะแบบเล็ง
โล7 ขีด
เอาสัก8 ขีดครึ่งได้ไหม
0.8 พอ
0.8 โอเค
ไม่ต้องเยโล8ครึ่งเอา 0.8 พอ
แน่นๆเลยนะ โอ้ยัง
เอาสุรามาให้อิสดาหน่อย
ว่าหันหน้าไปหน่อย บางวัน
5 มิล
0.3
More than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, love you more than I can say.
เชี่ยว อะขอเสียงหน่อย
เออ
คึกจังขากลับ ปลาอยู่ไหนกัน หาปลาไม่เจอเลย แต่ก็มานะฮะ
จะถ่ายรูปก่อนก็ได้